สวัสดีครับผม สวัสดีอาจารย์ทุกท่านครับผม วันนี้วันอังคารครับ วันอังคารที่ 16 ฝนตกหมดวันครับผม ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานบ่ายๆ เมื่อคืนก็ทั้งคืนครับ มื้อนี้อีก มื้อนี้หมดวันแล้วครับผม ครับ เก็บใบไม้ไว้แล้วครับ บ่ได้ไปครับ บ่ได้ไปต่อเลยครับ ฝนตกเบิดมื้อครับผม ก็เลย มานั่งทำเพนียดครับ นี่ครับ เพนียดอีหยังบ่รู้ครับผม นึกเอาเองคิดเอาเองครับ อาจารย์ ทั้งหลายถ้าเห็นแล้วก็อย่าหัวเราะเด้อครับเด้อ นี่ครับ แบบธรรมดาของผมก็มีครับ นี่ครับ ที่ใส่มาประจำครับ นี่ครับ ก็จะเป็นสองชานธรรมดานี่แหละ แต่ที่นี่นกบางตัวนะมันฮู้ครับ มันฮู้ค้อนนะครับ มันบ่เข้าใกล้ มันเข้าใกล้แล้วมันหยอด มันหยอดเพนียดครับ อันนี้หมายถึงนกเก่าด้วยครับ นกเก่าที่เคยตบหลุด เคยปล่อยไปครับ มันจะฮู้ค้อน ก็เลยมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดอิหยังครับ อยู่บ้านเฉยๆ ก็เลยลองเอาเพนียดมาแปลงค้อนดูครับเนี่ย แบบเนี้ย เนี่ย เอามาแปลงค้อน <laughs> ขนาดผมยังอดขำเจ้าของบ่ได้เนาะครับเนาะ ก็เนี่ยมันเป็นได้แบบเนี้ยครับ ก็เลยลองดูครับ เผื่อมันจะหลงกลครับ เผื่อมันจะหลงกลครับ บ่เอาได้เล่ห์ก็เอาได้กลครับผม นี่ครับ ลองทำดูครับ นึกบ่ออกครับ ตัวแรกใส่ค้อนแล้ว จะเอาเกาะคันฟาดยังไงครับผม นะครับ มันเป็นแบบเนี้ยครับ นะครับ ครับ แอ่น ตอนแรกเอาคว่ำลง เอาคว่ำลงก็กลัวฟาดบ่ครอบตัวครับ ก็เลยเอาแอ่นลงซะเลย นะครับ เดี๋ยวจะลองใส่ดูครับ ถ้าหมานยังไงเดี๋ยวผมจะส่งข่าวเด้อครับเด้อ บ่ห่วงลิขสิทธิ์ครับผม <laughs> นี่ครับ นี่ครับ มันต้องดึงลงครับ อันเนี้ยมันเกาะบ่ได้หรอก มันเกาะบ่ได้ครับ นี่ครับ มันก็จะเสือกขึ้น เวลานั่นมันก็จะดึงอันเนี้ยลง เดี๋ยวก็จะเฮ็ดตรงเนี้ยครับ เสียบเข้าไปเลยครับ เสียบเข้าไปเลย เสียบเข้าไป เวลานกเหยียบ กดลงมันก็จะซักลงครับ มันก็จะน่าจะใช้ได้อยู่ นี่เป็นคันฟาดก้านลานเด้อครับเด้อ ก็ขอขอบคุณครับ อาจารย์พลแห่งกำแพงเพชรครับผม ที่ผมไปแข่งนกกำแพงเพชรนะครับผม ไปจกฉลากได้คันฟาดก้านลานมาครับคู่หนึ่ง ก็ยังใส่อยู่เด้อครับเด้อ อาจารย์พลเด้อ นี่ครับ ผมใส่อยู่ ได้นกหลายตัวแล้วละ เพนียดหลังนี้ครับ ก้านลานครับ ดีจังเลยครับ เบาครับ เบาแล้วก็ลงเร็วครับ มันเบาครับ ก้านลานไม้ไผ่นี่ครับผม ครับ คิดฮอดครับ คิดฮอดงานแข่งกำแพงอยู่ครับผม ได้เจออาจารย์หลายท่านครับผม อาจารย์พล อาจารย์ศักดิ์ครับผม บรมอาจารย์รุ่นเก่าครับ เดี๋ยวเพชรบูรณ์จัดงานแข่งนี่ปลายปีนี่ก็มาเจอกันอีกเด้อครับเด้อ เพื่อนก็เคยมาแข่งแล้วครับ งานเพชรบูรณ์ผมครับ นี่ครับ อันนี้เป็นธรรมดาอยู่ดอก เอา บ่มีหยังหลายดอกครับ มารีวิวเพนียดแปลกๆ ให้ FC ดูครับผม ว่ามันจะใช้งานได้จริงบ่ครับเนี่ย นะครับ เดี๋ยวมันยังไงเดี๋ยวผมจะส่งข่าวครับผม ครับ ลองเฮ็ดไปทั่วแล้วครับผม มันจับแบบเดิมๆ มันก็จำเจครับ ก็เลยลองคิดหาวิธีนั่นดี ถ้าเกิดว่ามันบ่ได้ผลยังไง ก็จะแปลงค้อนกลับมาเป็นธรรมดาครับ ครับ ก็ขอบคุณครับ FC ผู้ติดตาม และก็อาจารย์เก่าๆ ทั้งหลายครับผม ดูแล้วก็อย่ามาขำหัวเราะกันเด้อครับเด้อ เฮ็ดพลิกแพลงไปตามภาษาแล้วครับ ก็นกมันค่อนข้างเหนียวแล้วครับ เดี๋ยวนี้ครับผม มันตบหลุดบ่อย แล้วบางทีเซียนใหม่ๆ ที่เริ่มเล่นเนี่ย พอต่อได้ไปปุ๊บก็บ่งามแด่ บ่สวยแด่เฉลยนะ ก็เลยปล่อย ปล่อยก็กลับไปอยู่ที่เก่า ถ้าผมไปต่อเจอมันก็ โอ้ บ่ได้ครับ ต่อเข้ายากจังเลยครับผม เอา ก็สมควรแก่เวลาแล้วครับ ในมื้อฝนตกๆ ครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับผมที่เข้ามารับชมครับ มีสาระแด่ บ่มีสาระแด่ครับ ครับ กับมื้อนี้ครับ อาจารย์หนุ่มครับผม เอาครับผม ขอกราบสวัสดีครับ อาจารย์ทุกท่านครับ มีเท่านี้ครับ